ลูกที่หนึ่งเก็บไปได้ครับ
เนอะ สอกินบ้างเดีย
มุกอย่างนี้มึงกล้าเล่นได้ไงวะบอส สี่นาทียี่สิบวิ
สี่นาทียี่สิบวินาทีครับ
เชี่ยไม่ได้แดกเลยกู
แบตครับแบตเอาที่เพียวครับเพียวต้องมองเพื่อน นะครับออกบอลเร็วหน่อยครับ
ช็อตคล็อกสิบวิครับ เก้า
มาไหม ช็อตคล็อกสิบวิครับ
ยี่สิบแล้วพี่
โอ้มีเสียงฟาวเกิดขึ้นครับจากเพียวครับ
สามนาทีห้าสิบเก้าวินาที
สามนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับใน quarter ที่สองครับ โอ้ยนำอยู่เล็กน้อยครับ สามคะแนนนะครับ
ที่เขามาเอาฟาวกันแล้วใช่ไหม
เหลือสี่คนก็แพ้เลยเนี่ย ทำไมอ่ะ
ออกบอลครับเอาบอลให้แบทครับแบท ดึงมาครับดึงมารอครับรอเพื่อนอยู่ครับ ไอเฮียจุงเฮียจุงเอามาที่จัสตินครับจัสตินจัสตินหมุนเข้าไปโอ้โหส่งให้หินได้ลูกนี้กลับมาที่เพียวเพียวเอาที่แบทครับแบทข้ามบอลมากลับมาที่หินอีกทีครับ มีเสียงฟาวเกิดขึ้นครับ
สามนาทีสามสิบหกวินาที พี่แบบเราลืมว่าอะไรอย่างเงี้ย สามนาที
สามนาทีสามสิบหกวินาทีครับใน quarter ที่สองครับ โอ้โหส่ง บอลกลับมาครับ หินเก็บบอลมาได้ครับ ที่แบทครับ แบทเอาบอลให้หินอีกทีครับเอาที่เฮียจุงเฮียจุงเอาที่เพียวครับเพียวดึงรอเพื่อนครับให้เพื่อนขึ้นมาครบครับ เอาที่แบทครับ แบทดูครับแบทดูจะส่งให้ใครครับ โอ้โหจำยิงเองครับ สองคะแนนไหมยังไม่ได้ครับเวลาในการแข่งขันเหลือสามนาทีใน quarter ที่สองครับ โอ้โหดึง cross หลบจัสตินนะครับ หมุนนะครับเซนเตอร์วงใน
เอ้ย
โอ้โห จะเซนเตอร์จริงๆครับ ยกบอลแล้วหลบให้จัสตินครับจัสติน ความแข็งแรงเยอะกว่าครับมีความแข็งแรงมากกว่าครับ
รู้มัน รู้มัน <laughs> รู้มัน
จัสตินครับ
Shot clock สิบวิครับ
shot clock สิบวิครับ
เก้าแปดเจ็ด
แปด เจ็ด หก ห้าสี่สามปล่อยบอลไปแล้วเรียบร้อยครับได้แต้มครับทันเวลาพอดีครับ สองนาทียี่สิบวินาทีครับใน quarter ที่สองครับ มาจำยิงครับ เก็บไม่ได้ครับ เก็บบอลไม่ได้ครับ
เออเออ ไถไถ
สองนาทีครับ
เวลาการแข่งขันเหลืออีกสองนาทีครับ ปล่อยบอลสูงครับโอ้โห
วู้
โอ้หินแล้วนะตอนนี้เราปวดหัวกับเรื่องวงในนะครับเพราะเซนเตอร์ค่อนข้างเล็กกว่าครับ ได้เปรียบเรื่องเซนเตอร์ครับ ทาง Dolphin Dunk นะครับ แบบครับแบบจดจ้องอยู่ครับ อ๋อที่นะครับได้เก้าวิครับแปดวิครับเจ็ดวิ โดนตัดบอลมาได้ครับโดยเฮียจุงเฮียจุงกลับมา defense ได้โดนทิปครับ โอ้โหลูกนี้แน่นอนครับใสครับ ใสสะอาดครับลูกนี้ นานๆจะเห็นเฮียจุงโดดทิปนะครับ สามคะแนนครับโอ้โหมาแน่นอนนะสามแต้มครับ ขึ้นนำทันทีครับ
ลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้เท่กว่า
หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับใน quarter ที่สองครับ ออกบอลมา ออกบอลมาน่ากลัวมาก
โอ้โห
โอ้ความแข็งแกร่งของจัสตินครับ
หงาย
หินครับโอ้โหหินมาได้ช่วยได้เกมเกมนี้ช่วยได้ดีมากครับ เป็นเซนเตอร์ตัวเล็กที่ support ได้ดีครับ หนึ่งนาทีครับแต้มเสมออยู่สูสีสูสีครับ
หิวเลยกินมา
หนึ่งครับบอลเบอร์สิบ มีเสียงฟาวเกิดขึ้นครับจากเบอร์
สิบ
เบอร์สิบครับ เพียวครับเพียวฟาวครับฟาวครั้งที่สองครับ
สี่สิบเก้าวินาทีครับ
สี่สิบเก้าวินาทีครับใน quarter ที่สองครับ
โอ้ย
ลงไปครับ
กินนี่โอ้โห โอ้
หิวอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นนำหนึ่งแต้มครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบวินาทีครับใน quarter ที่สองครับก่อนหมดครึ่งแรกครับ
หิวจ้า หอมหอม
เอาบอลที่จัสตินครับจัสตินเข้ามาได้ฟาวครับสองบอลแน่นอนจัสตินครับ
สามสิบสามวินาทีครับ
สามสิบสามวินาทีครับ
โอ้โห
จัสตินยังมีดวงครับ
ดูท่า
บอกเลย
ดูท่า
ดูท่าซะก่อนนะครับไม่ธรรมดาครับ
ลง
แม่งเอียงจนลงอ่ะ
ลูกสองไม่ลงครับ
สามสิบวินาทีครับ
สามสิบวิครับใน quarter ที่สองครับแต้มยังเสมอกันอยู่นะครับ
ยี่สิบวินาทีครับ
ยี่สิบวิครับ โอ้โหเอาบอลในตัวตัดบอลได้ด้วย ยี่สิบ สิบ สิบห้าวินาทีครับใน quarter ที่สองครับ
สามสิบสองสิบเอ็ด
สิบสองสิบเอ็ด
สิบ
สิบ
เก้า
เก้าแปด
แปด เจ็ด
เจ็ด หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ลงครับ
เกือบเกือบมีอย่างนี้อีกลูก